สวัสดีค่ะ นี่นะคะ แม่น้องแฝดเดี๋ยววันนี้เราจะไปคลอดกันที่โรงพยาบาลราชธานี โอเค เดี๋ยวตอนนี้เราออกจากคอนโดกันก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปโรงพยาบาลกัน คือไม่ ไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าจะมาเป็น เป็นเจ้าแฝด <chuckles> เพราะว่าด้วยความที่เราเองอะเรามีลูกยาก อืม แต่งงานมานานแล้ว แต่ไม่มีลูกสักที ก็เลย อ่า ตัดสินใจกับสามีว่า โอเค เราจะปรึกษาคุณหมอเพื่อ อ่า รักษาภาวะมีบุตรยากนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใช้ความพยายามมาหลายปี ห้าปีครับกว่าจะมีลูกคนนี้ครับอ่าใช่ ก็ไปหาหมอสองสองท่านในกรุงเทพอะไรเงี้ยครับ ก็ยังไม่ติดนะครับ ก็เพิ่งมาได้ที่อยุธยาเนี่ยครับ ก็ดีใจครับตื่นเต้น
คือถ้าไม่มีแล้วอ่ะคือหมดปีนี้ไปแล้ว ถ้าไม่มีเขาก็ไม่อยากมีแล้วไงยายก็ไม่อยากให้มีแล้ว
ก็ด้วยความที่ตรวจไปพบคุณหมอแล้วก็ตรวจกับคุณหมออะไรเรียบร้อยปุ๊บก็เข้าเข้าสู่กระบวนการค่ะ ทีนี้มันเป็นการฉีดเชื้อเข้าโพรงมดลูก มันก็คุณหมอก็อธิบายแล้วแหละว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดครรภ์แฝดได้ ซึ่งเราเองเนี่ยเราไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ยจะต้องติดน้องแฝดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่คนเดียวแล้วก็ดีใจแล้ว อืม ซึ่งในซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราเราไม่ได้คิดว่าเขาจะติดด้วยซ้ำ อืม แต่ก็คือก็ก็ติดน้องน้องมา ตอนแรกตอนที่คุณหมอนัดมาอัลตราซาวด์ก็คือเห็นเห็นน้องคนนึงแหละ แล้วคุณหมอก็เอ๊ะ เหมือนจะมีอีกถุงนึงนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นว่ามีสองคนเนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ตกใจด้วยความที่มันไม่ได้แพลนว่า เออ เขาจะมาพร้อมกันทีเดียวสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม จากนั้นมาก็คือตื่นเต้น แล้วก็ทุกๆวันก็คือลุ้นว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อ่า ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปก็คือ เราปกติเนี่ยเราจะเป็นคนที่ชอบเที่ยว ชอบเดินมีกิจกรรม มี แอกทิวิตี ชอบออกกำลังกาย มันก็เลยกลายเป็นว่าพอมีน้องแล้ว หนึ่ง ออกกำลังกายไม่ได้ อืม เพราะว่าคือจริงๆ ค คนท้องก็ออกกำลังกายได้ แต่ด้วยความที่เขาแฝด เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวมันจะอันตรายกับเขา เราก็พักไม่ออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็งานยัง ยังทำอยู่เหมือนเดิม <chuckles> คุณ คุณแม่ยังสู้งานอยู่เหมือนเดิม ยังทำงานอยู่เหมือนเดิม เพราะเป็นคนที่ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบมี แอกทิวิตี อยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ ไม่ชอบที่จะอยู่เฉย ๆ มัน บางทีเนี่ยเราท้องมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า คุณค่าในตัวเองน้อยลงเหมือนกันนะ เหมือนกับว่าเรา เรา เราทำได้ไม่เท่าเดิมที่เราทำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็รู้สึกว่า เออ มัน มันหงุดหงิด แต่เราก็ต้องอดทนเพื่อลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีมัน มันก็เป็นความรู้สึกนอยเหมือนกันว่า เฮ้ย มันไม่เหมือนเดิม แต่ว่าด้วยความที่เราต้องทำเพื่อเขา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะดีขึ้นความรู้สึก อืม คุณพ่อ คุณพ่อเขาก็ช่วยคุณแม่หลายอย่างค่ะ เขาก็ซัปพอร์ตคุณแม่แทบจะทุกอย่าง อืม แต่คุณแม่ อย่างที่บอกว่าคุณแม่เป็นคนที่ชอบทำอะไรเอง อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณพ่อเขาก็จะคอยดูอยู่ห่าง ๆ บ้างอะไรบ้าง แต่คือในทุก ๆ วันเขาไม่เคยปล่อยให้คุณแม่ต้องกลับบ้านเอง ไม่ว่าเขาจะติดงานอะไรยังไง เขาก็จะมารับคุณแม่กลับบ้านทุกครั้ง
คุณแม่ก็อดทนมากครับเพราะว่าลูกลูกแฝดมันมันต้องใช้ความอดทนเวลาเวลานอนอะไรครับมันก็จะลำบากนิดนึงอืมแล้วก็จะไม่เหมือนลูกคนเดียวครับก็จะมีความต้องลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรก็จะลำบากกว่าลูกลูกคนเดียวนะครับ
คือตอนนี้คือบอกตามตรงว่ายังไม่รู้สึกว่ามัน มันตื่นเต้นหรือว่ามันมีความกังวลอะไรมากอะค่ะ อืม เพราะว่า หนึ่ง เราเชื่ออยู่แล้วว่าเราคลอดที่นี่ เราคลอดที่ ที่โรงพยาบาลนี้ คลอดที่ราชธานี คือด้วยตัวคุณหมอ ด้วยบุคลากร ด้วยการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอุ่นใจอะ มัน มันไม่ได้ยาก มันน่าจะแบบไม่ได้มีความน่ากังวลอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในพรุ่งนี้ไม่แน่ <chuckles> เที่ยงคืนผ่านไปไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง ว่าคืนนี้จะนอนหลับไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็จะใช้เวลาให้กับลูกให้เยอะๆครับในช่วงช่วงวัยเด็กที่เขายังอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็พยายามจะจะสรรเวลาให้เยอะครับใช้กับลูกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ในวัน ในวันหนึ่งที่เขาโตขึ้นมา เขาก็จะ ภูมิใจในตัวเขาว่า ระหว่างที่เขาอยู่กับแม่ เขาไม่เคยทำให้แม่ต้องทรมานอะไรเลย เขาเป็นเด็กดี เขาให้ความร่วมมือคุณแม่ทุกอย่าง ไม่ว่าคุณแม่จะขออะไร คุณแม่ขอว่า คุณแม่ขอทำงานถึงวันที่เท่านี้นะ น้องก็ไม่เคยกวนให้คุณแม่แบบว่ามาทำงานไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะภูมิใจในตัวเองว่า เขาเป็นลูกของคุณแม่ที่ชื่อว่าหมิว
เรารู้สึกตื้นตันครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนตกหลุมรักอีกครั้ง <chuckles> เออ เราก็รู้สึกแบบ อืมแปลกดีเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้ไม่ไม่คาดว่าจะแบบรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย แต่แบบพอได้ยินเสียงมันก็แบบ รู้สึกไปเอง <chuckles> ผู้ชายมาก่อนครับผู้ชาย เก้าโมงหกนาทีอ่าจำได้ แล้วก็ ก็ต่อมาก็เป็นผู้หญิงครับอืมก็เหมือนผู้หญิงเขาจะตัวโตกว่าหรือเปล่าไม่รู้ <chuckles> ออกทีหลังอะไรเงี้ยครับ ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะออกมาแล้วเร็วมาก
ดีใจมากเลยค่ะ ที่ฝันของเขาสำเร็จอะ เขาก็นานมากเลยครับ ทำทุกวิถีทางพยายาม
ครับ
ที่จะมี
ก็ดีใจครับ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแทนเขาด้วย เพราะว่าเขาอยากมีลูกมานานแล้ว หน้าเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่ครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะหน้าเหมือนแม่ หน้าเหมือนแม่มากกว่า เป็นผู้ชายเขาจะหน้าเหมือนพ่อ
เขาคง รู้สึกว่าเขาคงตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่า <chuckles> แต่รู้ว่าเหมือนลูกสาว กับลูกสาวจะเหมือนผู้หญิงจะเหมือนแม่เขา ส่วนผู้ชายจะไปทางพ่อเขา เหมือนรูปหน้าแต่ละอย่าง เห็นแล้วก็ดีใจ <chuckles> ดีใจปลื้ม
สมใจอยากครับ
สมใจอยาก <chuckles> ฝากทั้งสองคืออยากให้เขาเติบโตเป็นเด็กที่ดีของพ่อแม่นะ ให้เขาได้เลือกด้วยตัวของเขาเอง อืม <chuckles>
ก็อยากให้เขาโตไปเป็นเด็กดีครับ เชื่อฟัง ก็ภูมิใจในตัวพี่สาว ที่เขามีทุกวันนี้ได้ ก็หวังว่าเขาต้องดูแลลูกได้ดีที่สุดอยู่แล้ว
ก็ดีใจครับที่เขาเกิดมาแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยครับก็ ก็อยากเห็นเขาเติบโตไปเรื่อยทีละก้าวนะครับเขาอยู่กับพ่อแม่ไปนานๆอย่าเพิ่งทิ้งพ่อแม่ไปหาสาวๆหนุ่มๆ <chuckles> ก็ก็อยากให้เขานะครับสุขภาพแข็งแรงก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะอืมก็ให้ให้มีความสุขกับชีวิตบนโลกอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ไม่หลับค่ะ ไม่ได้นอนค่ะ ไม่ได้นอนเลย ตื่นเต้น น้ำตาไหลเลย <chuckles> มันไม่ใช่เหมือนแบบ <tsk> เราจะบอกว่ามันเหมือนในละคร มันก็ประมาณนั้นนะ มันเป็นโมเมนต์แรกที่เราได้ยินเสียงเขา แล้วก็รู้ว่า โอเค เขาปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม รู้ว่าเขาปลอดภัยแล้ว ลูกออกมาร้อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า เขาไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไรแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกในใจก็คิดว่าร้องนะลูกอย่างเงียบ <chuckles> ดีใจค่ะ ดีใจที่สุดแล้ว ดีใจมาก ๆ ตอนได้ยินเสียงเขา อืม ว่าเขาปลอดภัยแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณแม่ก็ปลอดภัย ทุกคนปลอดภัยก็ ดีที่สุดแล้ว <chuckles> ใช่ค่ะ และอาจจะต้องเดินทางต่อไป <chuckles> ก็จะเป็นช่วงเดือนแรกๆค่ะ เดือนแรกที่น้องออกมา ก็จะค่อนข้างต้องปรับตัวกับน้องนิดนึง เพราะว่าคือเขาออกมาจากท้องแม่ เขาก็จะไม่รู้ หนึ่งเลยไม่รู้กลางวันกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีมาจูนกันนิดนึง แล้วก็เรื่องการกินของน้องค่ะ การถ่าย การนอนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเรายังไม่รู้ว่าเขาชอบแบบไหน ก็เลยต้องมีปรับตัวกันในช่วงเดือนแรก พอหลังจากนั้นนี่คือประมาณสักเดือนที่สองก็เริ่ม อ่า กินเป็นเวลาขึ้น นอนเป็นเวลาขึ้น แม่ก็ได้พักมากขึ้น แล้วก็คนที่ช่วยดูแลค่ะก็ได้พัก ช่วงแรกก็คือช่วงเดือนแรกก็คือ ยันสว่างอะไรอย่างเงี้ยโต้รุ่งกันก็มี ในในส่วนของคุณแม่เองก็คืออ่าปกติแล้วถ้าเป็นน้องคนเดียวเราก็จะมีช่วงเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองในช่วงที่ลูกหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะอ่าไป ทำธุระส่วนตัวของเราได้แต่ว่าในกรณีของเคสแฝดอะค่ะเด็กแฝดก็จะเหมือนกับว่ากิจกรรมหลายๆอย่างก็จะต่อเนื่องกันไปหมดเลยอ่า พอเสร็จจากคนนี้มันก็จะต่อด้วยอีกคนนึงอะไร เราพยายามหันเขาให้กินกับนอนเป็นเวลาพร้อมกันทั้งคู่เพื่อที่ว่าอ่าเราจะได้มีช่วงเวลาที่เขาว่างก็คือถ้าเขาหลับพร้อมกันเราก็จะมีช่วงเวลาที่อ่าช่วงที่เขาหลับจะเอาไปทำอย่างอื่นได้บ้าง แต่ ด้วยที่ น้องสองคนเขาก็ จะมีความแตกต่างกันอยู่ว่าบางเวลาเขาก็จะนอนพร้อมกันอยู่แล้วส่วนบางเวลาก็จะมีงอแงบ้างก็จะทำให้มันดึงเวลาหรือ delay ไปบ้างเราก็จะได้พักผ่อนน้อยลงเวลาส่วนตัวเราก็น้อยลง เวลา ของสามีภรรยาก็จะน้อยลงบ้าง หรือว่าเวลาที่เราจะออกไปทำกิจกรรมอะไรกันนอกบ้านก็น้อยลงก็จะต้องมาดูแลน้อง
ต้องมีการบริหารเวลาครับก็เมื่อก่อนก็เวลาไปไหนก็ไป ด้วยกัน ตอนนี้ก็ต้องมีการแยกกันเพื่อที่จะไปซื้อของอะไรอย่างนี้ครับ ก็จะมี อ่าเวลาไปไปข้างนอกอะก็ต้องรีบกลับ ก็ให้เวลาส่วนตัวเนี่ยน้อยลง เป็นธรรมดาครับก็ด้วยลูกสองคนด้วยถ้าคนเดียวก็ยังพอได้นะสองคนก็ต้องการบริหารเวลานี่ก็สำคัญเลย
ในกรณีของอ่า คนที่จะเตรียมตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ของน้องแฝด ก็อยากจะแนะนำในส่วนของเรื่องของ อ่าตัวคุณแม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าถ้าคุณแม่ไม่สบายก็อย่างอ่าช่วงที่ตัวคุณแม่เองก็คือมันมีอยู่ช่วงนึงหลังจากหลังคลอดใหม่ๆด้วยความที่ว่าเราลูกแฝดหนึ่งร่างกายเราอ่ะมันมันไม่แข็งแรงอยู่แล้วตั้งแต่หลังคลอดคลอดมาเราก็ไม่แข็งแรงก็เราต้องมาดูแลน้อง ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันอ่อนแอลงมันก็จะติดเชื้อได้ง่ายคือการดูแลตัวเองของแม่สำคัญมากแล้วก็การอ่า support จากคนรอบข้าง ค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวคุณพ่อเองหรือว่าคนรอบข้าง ญาติญาติพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยจะมาช่วยดูแล อ่าเจ้าแฝดแล้วก็ดูแลเรา ก็สำคัญถ้าคน ข้างๆเราเนี่ยเข้าใจในส่วน เรื่องเวลาหรือว่าคอย support เราตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะมีแรงไม่ว่าจะเป็นแรงกายหรือว่ากำลังใจไปดูแลเจ้าแฝดมากขึ้น ลูกเราก็จะสุขภาพ จิตดี เขาก็จะอารมณ์ ถ้าแม่อารมณ์ดี